สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอ๋นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอ๋จะมาทำพุดดิ้งไมโลโอรีโอกันเนาะหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เริ่มขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ อันนี้ทำชั้นที่1นะคะ แม่โอ๋ใช้โอรีโอนะคะ 15 คู่เนาะนำไปปั่นนะ ปั่นโอรีโอให้ละเอียดก่อนนะคะ ใครจะปั่นใครจะทุบเอาก็แล้วแต่นะคะ เอาที่สะดวกเนาะ พอปั่นละเอียดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เทใส่ในชามผสม แล้วก็เราแบ่งไว้นิดนึงนะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ทำชั้นต่อไปนะ แล้วก็จะใส่เนยเค็มละลายไป 4 ช้อนโต๊ะนะคะ จะใช้เนยจืดก็ได้เพิ่มเกลือไปหน่อยนึงนะ แล้วทีนี้เราก็จะผสม ให้เข้ากันนะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ใช้พายผสมแบบนี้แหละนะคะ พอได้เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปเทใส่พิมพ์นะคะ เทใส่พิมพ์ ในพิมพ์แม่โอรองด้วยกระดาษไขเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ พอใส่ไปในพิมพ์เสร็จเรียบร้อย เราเกลี่ยให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็กดให้แน่นนะ นี่กดให้แน่นนะคะ แล้วเราก็จะพักไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำชั้นที่2นะ ชั้นที่2แม่โอใช้นมจืด 750 กรัมนะคะ ใส่ลงไปนะ แล้วก็ผงวุ้น 9 กรัมนะคะ แม่โอจะแช่ผงวุ้นให้อืดก่อนนะคะ แช่ไว้ประมาณสัก 10 นาทีโดยประมาณนะคะ พอครบเวลา 10 นาทีแล้วแม่โอก็จะนำมาตั้งเตานะคะ ตั้งด้วยไฟกลางแม่โอขออนุญาตเติมน้ำเปล่าไป 200 กรัมนะคะ เพื่อให้ผงวุ้นละลายง่ายยิ่งขึ้นนะคะคนจนกว่าผงวุ้นละลายนะคะ การเช็คว่าละลายหรือไม่ละลายนี่ช้อนจุ่มแล้วก็แกว่งๆอย่างนี้ยกขึ้นมา ไม่มีเม็ดวุ้นอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะคะพอผงวุ้นละลายละ เราตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ 100 กรัมนะ เราก็คนจนน้ำตาลละลายเสร็จแล้วทีนี้ก็ จะแบ่งครึ่งออกมานะคะ แบ่งมาครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะมาใส่โอรีโอที่เราปั่นไว้เมื่อกี้ที่ให้แบ่งไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนก่อนนะคะ พอคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีนี้นี่อันนี้ก็โอรีโอที่ยังไม่ได้ปั่นนะ มาหักใส่นะ หักใส่มากน้อยตามความชอบนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรานำมาใส่ในพิมพ์ที่เรา ทำชั้นที่1ไว้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยรอให้เขาเซตตัวนะคะ ในระหว่างที่รอให้เซตตัวเราก็มาทำชั้นที่3 ชั้นที่3นี่คือไอ้ที่แบ่งไว้ครึ่งหนึ่งเมื่อกี้นะคะ เราก็ต้มให้เดือดก่อน แล้วเราก็ใส่ไมโลนะคะ ไมโลลงไป 3 ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นผงไมโลนะคะ ไม่ได้เป็น 3 in 1 เนาะ แล้วก็เราก็จะคนส่วนผสม ให้ละลายก่อนนะ และทีนี้ก็จะนำมาเทแล้วนะ วุ้นที่ชั้นที่2เขาก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ยังกดได้อยู่แบบว่า เหมือนจะนิ่มๆอยู่นะไม่แข็งมากถ้าเกิดแข็งมากเนี่ยวุ้นมันจะไม่เกาะตัวกันนะคะ นี่เราก็ ใส่ไปจนหมดเสร็จเรียบร้อยนะคะเสร็จชั้นที่3แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปทำชั้นที่4นะคะ อันชั้นที่4อันนี้ก็เป็นนมจืดนะคะ300 กรัมนะคะแล้วก็ผงวุ้นนะคะ4 กรัมนะแล้วก็ใส่ลงไปแช่ผงวุ้นไว้สัก10 นาทีให้วุ้นอืดนะคะพอวุ้นอืดได้ที่แล้วนะคะเราก็นำมาเทใส่ ภาชนะที่เราจะต้มเลยนะคะตั้งไฟกลางนะคะต้มไปจน เขาผงวุ้นละลายดีในระหว่างที่ต้มแล้วก็คนเรื่อยๆแบบนี้นะคะจนกว่าผงวุ้นละลายพอผงวุ้นละลายได้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตามต่อด้วยน้ำตาลทรายขาวนะคะ80 กรัมนะ ก็คนนะคะคนให้น้ำตาลละลายเสร็จก็ต่อด้วยอันนี้เป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ60 กรัมนะคะ ก็คนต่อไปจนละลายดีนะได้ประมาณนี้นะคะเราก็จะนำไปเทใส่บน วุ้นชั้นที่3เมื่อกี้นะคะนี่เทลงไปเลยนะคะกรองนิดหน่อยนะคะเผื่อว่า มันไม่เนียนไม่ละเอียดนะมันจะได้กรองอยู่ใน ภาชนะของเราที่กระชอนนะคะแล้วพอเสร็จเรียบร้อยเรานำไปแช่เย็นนะคะ 3-4 ชั่วโมงนะคะให้วุ้นของเราเย็นตัวดีนะคะพอแช่เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมข้างๆเขาก็จะร่อนออกนะคะ เพื่อความมั่นใจใช้มีดแซะ ด้านข้าง ทั้ง4ด้านก่อนนะแล้วก็คว่ำลงอย่างนี้นะคะเห็นไหมเขาก็จะเป็นชั้นสวยงามนะ ก็เคาะๆนิดนึงนะคะ นี่ ก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปตัดกันเลยนะนี่ก็ตัดก็ใช้มีดตัดแล้วก็ ด้านล่างที่เป็นโอรีโอนะคะเขาอาจจะติดไม่แน่น ก็ไม่เป็นไรนะคะพอได้นะคะโอเคงั้นถ้าเกิดใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่โอ๋ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ